ความหวังของแม่ให้ลูกสาว 18 ปีไปญี่ปุ่น เสียงเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์เก่าๆดังครืนครืนผ่านหน้าบ้านทุกเช้าและเย็น ผู้หญิงคนขี่คือป้าแว่น แม่ที่ทำงานไม่เคยหยุดพักเพื่อเลี้ยงดูลูกสาวของเธอ น้องหวาน อายุ 18 ปีหวานเป็นเด็กขยันมีจิตใจมุ่งมั่น เธอได้รับคุณสมบัตินี้มาจากป้าแว่นเต็มๆ ในหมู่บ้านนี้ ลูกหลานที่อายุ 18 ปีส่วนใหญ่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือหางานทำเพื่อช่วยครอบครัว แต่สำหรับน้องหวาน เรื่องราวแตกต่างออกไป ไปญี่ปุ่น 3 ปี หวาน แม่อยากให้ลูกไปญี่ปุ่น ป้าแว่นพูดขณะนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน ญี่ปุ่นเหรอคะแม่ หวานถาม ใช่ แม่คิดมานานแล้ว อยากให้ลูกได้ไปเห็นโลกกว้างขึ้น ไปเจอสิ่งใหม่ๆที่บ้านเรามีไม่ได้ ป้าแว่นวางมือลงบนไหล่ลูกสาว น้ำเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่น แม่ไม่ต้องการให้ลูกติดอยู่แค่ที่นี่เหมือนแม่ แม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่า มีโอกาสที่แม่ไม่มี ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ปลายเดือนพฤศจิกายน 2567 หวานยืนถือกระเป๋าเดินทางในสนามบิน หันกลับมามองป้าแว่นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนออกเดินทาง ป้าแว่นตบบ่าลูกสาวเบาๆ พูดคำที่ทำให้หวานจดจำไปตลอดชีวิต แม่ไม่สามารถดูแลลูกได้ตลอด ลูกต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเองนะ ทุกครั้งที่ลูกเจอความลำบาก ให้คิดเสมอว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จำไว้นะลูก แม่เชื่อว่าลูกทำได้ การอยู่คนเดียวในญี่ปุ่นไม่ง่ายสำหรับเด็กสาวอายุ 18 ปี การไปอยู่ต่างแดนพบเจอสิ่งใหม่ๆหวานส่งภาพถ่ายมาให้แม่ดูทุกๆระยะ ทุกครั้งที่เหนื่อยจนอยากยอมแพ้ เสียงของแม่กลับดังขึ้นในใจ มีโอกาสทำงานก็ทำไป มีโอกาสเรียนก็เรียนรู้ไปเด้อ หวานอายุ 18 ปี แม่บอกให้เธอไปทำงานที่ญี่ปุ่น แม่ไม่ได้ร่ำรวยแต่หวังดี หวังให้ลูกสาวเรียนรู้ชีวิตและสร้างอนาคตของตัวเอง แม่อยากให้ลูกอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง ถ้าเหนื่อยก็อดทนไว้ ชีวิตมันไม่ง่าย แต่แม่เชื่อว่าลูกทำได้ คำพูดของแม่ยังคงก้องอยู่ในใจ หวานรู้ดีว่า เพื่อนรุ่นเดียวกันกำลังเรียนมหาวิทยาลัย บ้างก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นอย่างสบายๆ แต่เธอต้องก้าวออกไปเจอโลกกว้าง ชีวิตที่ญี่ปุ่น ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอต้องรับมือกับภาษาที่ไม่เข้าใจ และความเหงาที่กัดกินหัวใจ เธอได้เรียนรู้วัฒนธรรมและกฎระเบียบที่เคร่งครัด ทุกครั้งที่เหนื่อยจนอยากท้ออดใจ เธอคิดถึงคำพูดของแม่ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เธอเรียนรู้ที่จะจัดการเวลา กดดันตัวเองให้เก่งขึ้น เธอไม่ได้แค่เอาตัวรอด แต่พยายามสร้างตัวเองใหม่ 3 ปีนับจากวันนี้ เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกับหวาน บางคนใกล้เรียนจบมหาวิทยาลัย บางคนกำลังเตรียมตัวแต่งงาน บางคนยังลังเลว่าจะเอายังไงกับชีวิต หวานเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเองได้ ต้องทำงานหนักและประสบการณ์ชีวิตที่หล่อหลอมเธอให้กลายเป็นคนที่เข้มแข็งและมั่นคง ในขณะที่เพื่อนบางคนยังหางานทำไม่ได้ หวานจะมีเงินเก็บ มีภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ได้คล่อง และความสามารถในการจัดการชีวิตตัวเอง การตัดสินใจครั้งนี้ แม้จะยากเย็น แต่ทำให้เธอเป็นคนที่เก่งกาจ และพร้อมเผชิญโลกกว้างในแบบที่เพื่อนรุ่นเดียวกันยังไม่เคยสัมผัส ที่มา หนุ่มน้อยบ้านพระ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าชาวตำบลด่านในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัย18ที่แตกต่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรียนรู้เพื่ออยู่ให้รอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลับมาพร้อมความเข้มแข็ง